สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้กับผู้คน และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะ มาดูวิธีการ ดูแลพ่อแม่พันธุ์กบนะครับหลังเพาะใหม่ๆนะครับเราจะดูแลเรื่องอะไรมั่งครับอันดับแรกนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับภายในบ่อ นะครับ อย่างบ่อกบเนี่ยก็จะเป็นบ่อดินนะครับบ่อดินนี่จะเป็นบ่อที่สะอาดนะครับแล้วก็ทำให้กบ เจริญเติบโตได้ดีนะครับเพียงเอาง่ายๆนะครับก็จะมีกระมังอะไรพวกนี้นะครับ นี่เห็นไหม นี่ เราก็นำกระมังเนี่ยเอามาใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำมีผักตบชวาพวกนี้นะครับ แล้วมีปลาหางนกยูงนะครับ ป้องกันลูกน้ำยุงลายมาไข่นะครับ นี่ นะครับ ง่ายๆแบบนี้ จะเริ่มเข้ามาแล้วก็มี นะครับฝาโอ่งเก่านะครับที่ไม่ใช้แล้วนะครับให้อาหารนะครับ มาดูฝั่งนี้ นะครับ นี่ นะครับ เหมือนกันนะครับ ฝั่งโน้นออกไปแล้ว เนี่ย ผักข้างในก็จะมีฝั่งโน้นก็จะเป็น ผักขมนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น กะเพราสีม่วงนะครับกะเพราป่านี่ เห็นไหม แล้วก็ ต้นมะเขือ นะครับไปเดี๋ยวเราเอา ทีนี้เราก็ อาหารนะครับเราก็ขุนอาหารเลยนะครับมากินข้าวลูก อาหารก็เป็นอาหารเม็ดนี่แหละอาหาร กบใหญ่นะครับ นี่ กินเอาเลย มากินข้าวกันมากินข้าวกัน เดี๋ยวเขาจะเข้ามา เนี่ย หรือบางทีอาจจะให้ ในบ่อก็ได้อ่ะอย่างเงี้ยอ่ะเราสามารถกินได้นี่เห็นไหม <laughs> นี่กินเลยนี่เห็นไหมนี่ เห็นไหม ชอบแบบนี้ตัวเนี้ย เริ่มมาแล้วนะครับก็เพลินดีนะครับหลังเลิกงานท่านผู้ชม ให้อาหารกบนะครับ เราก็ทำความคุ้นเคยนะครับกับกบนะครับเราจะได้รู้ นะครับพฤติกรรมของกบนะวิถีชีวิตของกบแล้วเราจะดูแลเขายังไงนะครับ นี่อันนี้ก็เริ่มมากินแล้ว นะครับ คือเราเลี้ยงเขายังไงให้เขามีความสุขเนาะ แล้วก็เขาสามารถขยายพันธุ์ให้เรานะครับ ให้เราได้เป็นอาหารนะครับ นอกจากเหลือเป็นอาหารเราก็สามารถแบ่งขายได้นะครับวันนี้ก็ นี่ ก็เริ่มร้องอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มีลูกค้าสั่งมาแล้วนะครับออเดอร์ นะครับ ดูตัวนี้นะมันจ้องแล้วนะเห็นกล้องนี่จะกระโดดกัดกินกล้องนะดูท่านผู้ชม เห็นนะเห็นนะ นี่ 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 เห็นนะ จ้องแล้วเนี่ยจ้องละ จ้องมองละมองละ เอาไม่เอา เอาไม่เอา เดี๋ยวก็ทยอยมากินอาหาร นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับท่านผู้ชม กระโดดลงมาแล้ว เดี๋ยวก็จะทยอยมา เห็นนะ เนี่ยก็ดูแลง่ายๆนะครับไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็ขุนอาหารนะครับให้เขาได้กินอิ่มนะครับได้พักผ่อนให้เพียงพอ นะครับช่วงนี้ หน้าฝนเนาะ ฝนมั่งร้อนมั่งแต่นี้ฤดูกาลมันเปลี่ยนแล้วนะครับก็จะทำเพราะว่ากบนี่เขาเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับเราก็ต้องมีให้ ดินให้เขาอยู่นะครับ มีน้ำให้เขาได้ลงเล่นน้ำนะครับ เวลาเขา นะครับผิวแห้งเนี่ยเขาจะลงมาที่บ่อนะครับ เนี่ยเราก็ใส่กระมังไว้เลยไม่ต้องไปขุดไปอะไรให้เหนื่อยนะครับ เนี่ยง่ายๆแล้ว นะครับ อันนี้เลี้ยงแบบ ลงทุนน้อยนะครับประหยัดงบนะครับ สำหรับมือใหม่เนี่ยเราก็ทดลองเลี้ยงแบบเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ ให้รู้วิธีการเลี้ยงกบนะครับให้รู้นิสัยกบก่อน นะครับว่าเป็นยังไง นะครับ หลังจากถ้าเรามีประสบการณ์แล้วนะครับ เราค่อยเริ่มเลี้ยงทีละเยอะนะครับ เริ่มเลี้ยงขายเพาะขายอะไรพวกนี้นะครับ อันดับแรกเลี้ยงไว้กินเองก่อนนะครับ เลี้ยงไว้กินเองก่อนดู เริ่มมา เห็นนะ ละ เดี๋ยวก็ไม่รบกวนแล้วนะเดี๋ยวเขาก็จะทยอยออกมากิน หมดโหตรงนั้นละ โอเคครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงด้วยนะครับ ครับหากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับเข้ามาแลกเปลี่ยน กันเยอะๆครับ อันไหนที่ขาดตกบกพร่องก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกัน ครับเวทีนี้เป็นเวทีเป็นช่องของพวกเราทุกคนเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ